ชอบไหมแบบเนี้ย
ชอบดี
อืมทำไมตัวหอมจัง
แล้ว มาทะเลทั้งทีนะ อยากได้อะไรไหมอะ
ก็ น่าจะรู้กันอยู่อะ อยากได้ตัวไง
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่
สวัสดีครับ Cross to พัทยาโอเชียนเฟียเย้
พัทยาโอเชียนเฟีย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้ของที่ Cross to บอกได้เลยเนี่ยความรู้สึกที่เข้ามาเนี่ยคือดูดีเนาะไม่ได้มาอะไรที่แบบอย่างนี้นานแล้วนานไหม
ก็ไม่นานนะ
<laughs> ก็ไม่นานเท่าไหร่
เดือนที่แล้วเอง
เออแต่ว่าแบบก็มาทีไรก็จะรู้สึกดีตลอดไง
ลงมาได้แล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งกำลังมัน
ถึงแล้ว
เล่นไปก็รู้สึกแปลกๆไป <laughs> ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ Cross to พัทยา เย้ คือถ้าแบบใครมาจากกรุงเทพเนี่ยมาง่ายๆเลยแค่ทางด่วนเราก็ถึงเลยเนาะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านัทจะบอกเลยว่าห้องที่เราจองไว้เนี่ยสวยมากแล้วอย่างหนึ่งนะที่เขาบอกว่าเลยมากันสองคนเองเหรอเขาพูดอย่างเงี้ยคือห้องมันใหญ่โตมากแต่ว่าเรามาสองคนไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันดีกว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วว่าทำไมพนักงานถึงบอกเรามากันแค่สองคนเนาะ
ใช่
อันนี้เราจะเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะทุกคนเพราะนัทก็ยังไม่เห็นเหมือนกันหนึ่งสองสาม โอ้โห คือสวยมากทุกคนเข้ามาดีเร็วเข้ามากับนัทเร็วดูดิ
ทุกคนเลยเหรอเขาต้องเข้าไปดิ
ทุกคนเลยเพราะอยากให้ทุกคนมา
<laughs> อ๋อเหรอแปลว่าทุกคนอยู่ในกล้องใช่ไหม
ใช่ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยคืออยากให้มาที่นี่มากๆทุกคนดูนี่
โอเค อันเมื่อกี้โอ้โหอะไร
คือโอ้โหความแบบคือคือมองแค่นี้ก็รู้เลยให้อารมณ์บ้านเหมือนบ้านเราอ่ะมีชั้นข้างล่างนั่งเล่นมีชั้นข้างบนให้นอนโอ้ยและสระน้ำพร้อมในตัวสุดสุดมากสระระบบจากุซี่บอกเลยว่ามีอ่างแบบนี้เนี่ยน่าจะเล่นทั้งคืนตีสามตีสี่ก็ยังเล่นอยู่อ่ะ
ทั้งคืน <laughs>
เฮ้ยแล้วดูน้ำที่แบบสีสวยมากอะเนาะน่าจะระบบเกลือเขาว่า
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
โอ้ยโอ้ใช่ใช่เขาว่าน่าจะเป็นที่นั่งปะ
เอาไว้ จริงเหรอหรือว่าลอยในน้ำเพราะมันเปียกน้ำอ่ะ
เออมันเปียกน้ำเป็นไงคุ้มไหมล่ะสำหรับวันเกิดเธออะที่เขาบอกแล้วไงว่ามาเที่ยวแน่นอน
มาเลยมันเกิดมาแล้วไง
อ้าวก็เลยวันเกิดกี่วันน่ะประมาณสิบวัน
ก็ไม่รู้อ่ะคุ้มไหมอะฮะต้องรอคืนนี้แหละจะคุ้มไหม
หรอ
อะไร รอนอนคืนนี้ไงว่าเตียงอาจจะนุ่มและคุ้มกับราคาไหม
อ๋อก็เหมือนที่รอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าบอกก็คิดแต่อะไร
อะไรอะไรเขาแค่บอกเฉยๆว่าเขาปวดคันแขน
แต่แต่แก้มแดงนะ
อะไรไม่มี
ดูดิทุกคนแก้มแดงหน้าแดงหมดเลย
แดงไหม ไม่ใช่นี่ปัดแก้มเอา
อย่า
อ่ะไปดูข้างในกันดีกว่าทุกคนคือจะบอกได้เลยว่าข้างล่างเนี่ยจะแตกต่างกับทุกที่ที่นัดไปมาก่อนคือปกติเราจะเข้าไปปุ๊บเป็นห้องนอนเลยแต่ตรงนี้เป็นแบบเป็นบ้านให้ความรู้สึกแบบเออดูดิทุกคนนี่
นึกว่าบ้านเดียว และบ้านสองชั้นด้วย
นี่ เป็นความรู้สึกแบบ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรากลับบ้านมาแล้วก็มาพักผ่อน
แป๊บหนึ่ง
อะไร
หลบหลบหลบ
อะไรอ่ะ
ทุกคนดูดิ
อ๋อ เหมือนรู้ใจเลยชอบกินมากะลองด้วยนี่โอ้ชิ้นใหญ่
เอ้ย
ชิ้นแบบเนี้ย ใช้ได้เลยนะราคา
อ๋อ
อืม อืมเนดูล่าอืม ลองใช่เนดูล่าเนดูล่า อืม
เป็นไงกินบ้าง
อร่อย
เอา
กินธรรมดาไม่ได้อย่าป้อนอย่าป้อนอ่ะ
อะไร ไม่เอาแล้ว
ดับป้อนนะไม่เอาเดี๋ยวนี่ก่อน เดี๋ยว
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
หวาน
ทำไมสตรอเบอรี่มีกลิ่น
<laughs> ไม่จริงทุกคนพี่บอลชอปเปอร์ ตรงพื้นที่ด้านล่างนะทุกคนก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเนาะแล้วก็มีทีวีมีอะไรอย่างนี้ให้เราแบบมาผ่อนคลายข้างล่างตอนแรกนะเข้ามางงคืออะไรสรุปมันคือบันได
หรอ
ดีไซน์ของบันไดคือสวยมาก
ไม่แล้วที่แปลกใจอย่างหนึ่งมีครัว
ว่าอันนี้คือเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือบ้านหรือว่าเรามาพักโรงแรมกันแน่
เอาถามจริงว่าจะได้ทำไหม
ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำแน่นอน
เนี่ยทุกคนมันเป็นครัวแบบทำอาหารได้จริงๆนะเนี่ยดูดิ มีไมโครเวฟมีเตามีเครื่องดื่มมีซิงค์ล้างจานมีตู้เย็นมีข้างบนเก็บของมีแก้วโอ้โหเดี๋ยวนะคือครบมากเธอไปซื้อหมูสับกับไข่มาหน่อยไป
ทำอะไรไข่เจียวหมูสับ
แต่เดี๋ยวมาเที่ยวทั้งทีทำไมเจอหมูสับ โอ้
โหอะไรอีกอะโหอะไรอีกอะ
ข้างบนคือดีมากเพราะอะไรทุกคนมีสองห้อง
จริงเหรอ โอ้โห
โอ้ยดีอ่ะ
ว้าวมาก
ว้าวว้าวจริงคือแบบอันนี้น่าจะเป็นห้องแบบ master อ่ะเหมือนบ้านไงบ้านก็จะต้องมี master เฮ้ยดีอ่ะดูแบบเฮ้ยนี่ทุกคนมันเห็นวิวหมดเลย มันโอเคมากอ่ะ
โอเคมากดิ
มันจะมีวิวที่ไหนที่แบบโอเคขนาดนี้กันเนาะ
น่าจะไม่มีแล้วล่ะจริง
อ๋อที่นี่ดีอ่ะดูดิ อากาศสดชื่นเนาะเพราะมันมีแต่แบบธรรมชาติแล้วก็ข้างหน้านั้นเป็นทะเลเดี๋ยวเราพาไปแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบนเตียงก่อนเอ๊ะว่าคืนนี้ที่เธอบอกว่าจะคุ้มอ่ะคุ้มหรือเปล่า
ๆจริงเหรอ
อ่าเธอก็ลองพิสูจน์เองซิมาเดี๋ยวเขาถือให้
ไหน โอ้โห
เป็นไงแข็ง <laughs> ล้อเล่นเป็นไง
บ้าไม่แข็ง ยังไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกนิ่ม
ต้องมาด้วยจะได้รู้ว่าจะพิสูจน์ว่าคุ้มไม่คุ้ม
<laughs> ไหนยังไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ๊ย
คุ้มยัง
แต่คุ้มยังยังยังไม่เท่าไหร่
เนี่ยเป็นไงนิ่มไหม
นิ่มมากเหรอ
โอ้ยนิ่มนิ่มแล้วเด้งด้วย
จะนอนเตียงนี้หรือว่าเตียงนู้นวันนี้นอนคนละเตียงแล้วกันวันนี้นอนคนละเตียงแล้วกัน
วันนี้นอนคนละเตียงแล้วกัน
อ่านได้อ่านได้
ขอเตียงนี้แล้วกัน
<laughs> ไม่เอาก็เตียงนี้เธอเตียงนู้น
ตัวเล็ก เตียงไหนก็แล้วแต่
<laughs> ไม่ได้
โอเคโอเค
อาไม่เอานอนด้วยกันเนี่ยดีสุดแล้วอันนี้เป็นห้องใหญ่แล้วนะครับแต่เราพาไปดูห้องข้างหลังดีกว่าเพราะว่าห้องข้างหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าห้องเล็กนะ
เท่ากัน
เท่ากันแต่ว่าแค่อยู่ข้างหลังเออไปไปดูกัน
ใช่ปะ แป๊บนึงก่อนที่จะไปห้องข้างหลัง
ทำไมกัน
โอ้ my god
โอ้ มีอ่างอีกแล้วเหรอ
มีอ่างด้วยเหรอนี่ลงอ่างอีก
ถูกใจไหมสระว่ายน้ำก็มีอ่างก็มีดีอ่ะ
ดีมากอ่ะ
โอ้ห้องน้ำใหญ่เลยดูดิทุกคน
เดี๋ยวค่อยมาที่อ่าง
ทำไมอ่ะ
ไปห้องนั้นก่อน
ทำไมอ่างมันมีอะไรตลอดเลย
มีดีมันมีงู ไหนลองลองลองนั่งลงไปดิคืนนี้จะเตียงนี้หรือว่าเตียงนู้นดี
นั่งแบบไหนนั่งแบบนี้เหรอ
ก็ไม่รู้แล้วแต่อ่ะนั่งดูให้มันเด้งๆอ่ะ
อันเด้งๆเลยเหรอ
เออเด้งๆก็พอไหน
ไหน อุ้ย
โอ้
นุ่มเหมือนกันนะอันนู้นก็นุ่มอันนี้ก็นุ่มนั่นเขาเอานี้แหละ
จริงเหรอ
<laughs>
อ๋อชอบแคบๆ
ใช่
<laughs> ชอบเล็กๆแคบ
แค่เพราะว่านอนคนเดียวมันเล็กๆแคบๆก็พอ
ๆอ๋อ
อันนี้เหมาะสำหรับแบบใครมาพาเพื่อนมาเนาะก็แบบใครมีคู่ก็นอนตรงนู้นอ่าใครไม่มีคู่ก็แยกกันนอนอะไรอย่างงี้อุ้ยดีอ่ะดีมากๆข้างหลังก็จะแบบเป็นอารมณ์แบบรับลมข้างนอกได้เหมือนกันนี่ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำเหมือนกันห้องน้ำมีถึงสามห้องห้องนี้เนี่ยก็ดีมากๆเพราะว่าครบหมดเลยเนาะมีทุกอย่างครบแต่ขาดอย่างเดียวคืออ่างนั่นเอง
ใช่ ใช่แต่เขาว่าอ่างแค่ห้องนั้นก็พอแล้วจริง
ใช่เผื่อบางคนแบบอยากถ่ายรูปในอ่างใช่ไหมก็ไปห้องนั้น่ไงโอเคทุกคนสำหรับตอนนี้น้องนัดว่า
ๆใช
มันก็ เป็นเวลาน่าสมควรแล้วแหละ
อะไรทำอะไร
ที่เราจะ
ทำไม
<laughs>
ยังไม่ดึกเลยนะ ฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนัดกับพี่บอสจะไปทำกิจกรรมกัน
หา
กิจกรรมแบบ
ที่ไหนในห้อง
ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เนี่ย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 
อ๋อ ถ่ายรูปในห้องก็ได้รูปในห้องสวยไง
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงแต่เธอบอก
เนี่ยเธอคิดอะไรครับเธอคิดอะไร
ไม่ใช่เธอนั่นแหละที่คิด
อย่า
ไม่ <laughs> โอ้ยทุกคนขอขอถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวเอารูปมาฝากกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้ใช่ไหมข้างในเป็นล็อบบี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วดูด้านนั่งนะนี่เป็นนั่งนะทุกคนแต่เราจะถ่ายรูปแบบเออเรายืนอยู่ในกลางทุ่งดอกอันนี้ไม่รู้เรียกว่าดอกอะไรแต่ว่าเขานิยมถ่ายรูปกับดอกนี้กัน
Three hours later.
มื้อเย็นวันนี้นะครับนัดก็ได้สั่งนี่เลยส้มตำสุดแสนจะแซ่บเพราะว่าเราจะต้องมาทำเองอ่าแซ่บไม่แซ่บเนี่ยก็อยู่กับตัวเรานี่แหละ
ใช่จะกินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้แต่น่าจะบอกไว้เลยว่าความแซ่บของส้มตำเนี่ยก็ยังสู้ความแซ่บของนี้ไม่ได้หรอก
อะไรอะไร
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย ไม่พอพูดถึงอะไรแซ่บๆผมก็นึกถึงตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ไหมเข้ามาส้มตำอันไหนแซ่บกว่า
ไม่ได้ ทั้งคู่ทั้งคู่
แซ่บทั้งคู่เหรอ
เออแต่วันนี้ส้มตำจะแซ่บไหมเนี่ยทำโชว์อ่ะใส่อะไรบ้าง
นี่ก่อนเลยไก่
เวอร์เวอร์
อันนี้ไก่
ใส่พริกกระเทียมก่อน
ยังไม่ล้างมือด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรด้วยเหรอ นี่ไงน้ำส้มตำอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
โอ้ทำไมกระเทียมเยอะจัง
หอมมากกินเลย
หรอ ตำไม่เป็นเดี๋ยวสอนตำให้
ไหน
ต่อ
ตำแล้วมันต้องเด้งเลย
มาไปเองมาไปเอง
ไป
นี่นะครับทุกคนหน้าตาอาหารส้มตำของเราน่ากินมาก
คำใหญ่ๆเลยทุกคน ส้มตำยั่ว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 ๆพี่บอส
อืม
อ่ะ
ยั่วจริงอ่ะเนี่ยอยากกินเหมือนกัน
อืม อืม กินกุ้งดีกว่า
อืม
ทุกคนคือกุ้งดินี่เป็นกุ้งแม่น้ำเราดูยั่วมากเลยอ่ะ
อร่อย
เด็ดไหม เด็ดเนาะ เห็นไหม
กินยังไงให้เลอะเทอะเนี่ยครับ
นั่นน่ะดิตอนนี้เริ่มหมดแล้วอะ
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยหรือว่าหิว
อยู่ด้วยอร่อยด้วย นี่นี่ทำตามนี้ให้เราต้องกินแบบนี้
อะไรเนี่ย
อืม
อืม แซ่บมาก
A few moments later.
ๆตัวมาอาบน้ำได้แล้ว
แล้วนึงดิ
เร็ว
ข้างนอกมันเย็นน่ะ
อันนี้ไม่เย็นเลยนี่ น้ำอุ่นมาก
จริงเหรอ
จริงมาเร็วเดี๋ยวเขาอาบให้ อุ่นไหม
อ๋ออืม
ชอบไหมแบบเนี้ย
ชอบดี
อืม
ชอบ
อืมทำไมตัวหอมจัง
ไม่เคยขัดหลังให้เขาอยู่หรอ
ไม่ใช่กลิ่นสบู่ดีมันเป็นกลิ่นของตัว
อืม
กลิ่นตัวมันหอม
อะไรเนี่ยอืม แล้ว มาทะเลทั้งทีอ่ะ อยากได้อะไรไหมอ่ะ
อืม
อืม
อ่า น่าจะรู้กันอยู่อะ แบ่งกันตัว
The next morning.
อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนคือตอนนี้นะครับเพิ่งตื่นนะครับแล้วก็ตื่นคนเดียวแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่มีคนยังไม่ตื่นเลยครับทุกคน ยังนอนอยู่เลยเพราะว่าเมื่อคืนไม่รู้ว่าสลบเลยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่นะครับทุกคนเซตอาหารเช้าที่เราสั่งมาแล้วนะครับผ่านไปเกือบชั่วโมงนึงได้แล้วเพราะว่าบอสแต่งตัวอยู่นะครับตอนนี้น่าจะเย็นหมดแล้วอะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปกันนะครับที่อาหารเช้าเซตนี้นะครับเพราะว่ามันแบบสุดพรีเมียมมากๆคือแบบเอ้า
มาแล้ว
อะไร
เข้ามาลงน้ำแล้วไง
โอเคนึกว่ายังไม่ตื่น
อ้าวตื่นแล้วเนี่ยตื่นปุ๊บลงมาปั๊บเลยผมหน้าเป็นอย่างนี้เลย
ฮะ อ๋อ กินได้ยังอาหารนะหิวแล้วฮะ
เดี๋ยวก่อนนะผ่านมาสองชั่วโมงยังไม่ได้กินอาหารเลยอีกหนึ่งอย่างคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
ถ่าย story ให้ด้วย
แล้วโทรศัพท์อ่ะ
เอ้าอยู่ไม่นอกอยู่ข้างใน
โอ้ยวิ่งขึ้นลงบันไดสิบรอบไปแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็มาที่ทะเลกันแล้วนะครับทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลยอะใช่ไหม
อืมใช่
บรรยากาศโอเคเลยที่เนี่ย
อืมแต่ก็แดดเปรี้ยงๆเหมือนกันนะ
มาเอาจริงๆนะทุกคนเราไม่ได้กะว่ามาทะเลอะคือไม่ได้ทากันแดดอะไรมาเลยอะ
กะจะแบบมาแบบชิลๆอะไรอย่างนี้ที่ไหนได้ร้อนมาก
ใช่ ร้อนมาก
โอ้นี่ขนาดคิดว่าเอ้ยจะหน้าหนาวแล้วเมื่อวานยังบอกกันเลยว่าเอ้ยเนี่ยมาเที่ยวทะเลแบบหน้าหนาวที่ไหนได้คือร้อนเปรี้ยงมาก
เออ ร้อนเปรี้ยงมาก
แต่ว่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเราเราจะไปทำอะไรกันดี
ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำอะไรกันดี
นวดนวดให้เขาเหรอ
อ่าใช่เราต้องให้เธอ
เมื่อคืนก็นวดแล้วนะนะ
<laughs> อย่าบอกอีก
One hour later.
ก็ตอนนี้นะครับผมนัดกำลังจะเข้าไปที่นวดอโรมานะครับบอกได้เลยว่าที่นี่นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เอิบนะครับซึ่งเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมั่นใจปลอดภัยเนาะ
ใช่ไม่ระคายเคืองผิวด้วย
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน แอร์เย็นมาก
ใช่
ห้องของเราจะเป็นห้อง connecting นะคะ ซึ่งสามารถปิดได้สองทิศหรือว่าจะเป็นได้สามารถแลกเตียงอ่านวด private ก็ได้นะคะ
คือแบบบางคนมาคู่กันก็ได้เปิดหากันได้ พี่เขาจะนวดอโรมาให้กับเรานะครับซึ่งมีกลิ่นเนี่ยอยู่ด้วยกันสามกลิ่นเลยมีกลิ่น rose กุหลาบนะครับกลิ่นแบบลาเวนเดอร์แล้วก็เปปเปอร์มินต์
เดี๋ยวพวกเราขอตัวนวดกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ
อ้วนมานี่เร็ว
ฮะ
มานี่หน่อย ไม่เอาโอ้ยอย่าดึง <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวตกตกจริงนะเธอเอากล้องตกก็ได้นะ
เร็ว ส่งมาเลย
ตกพังหมดเลยนะ <laughs> อ่ะทุกคนลองทายกันมาเล่นๆเลยว่านัดกับพี่บอสเนี่ยมาเที่ยวพัทยากันเนี่ยไม่รู้กี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเพราะนัดก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เร็ว
<laughs> ทุกคนลองทายกันมาดูแล้วกันว่ามันกี่รอบนะถ้าใครรู้จักเราจริงๆน่าจะทายถูกอ่า
ถ้าใครทายถูกมีอะไรให้อ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดูอีกอ่ะ
ดูก่อน <laughs> ลองทายกันมานะครับ
Three hours later.
อ่าตอนนี้นะครับผมก็ถึงเวลาของมื้อเย็นแล้วนะครับและวันนี้นะครับกับเมนูพิเศษสุดๆแบบพรีเมียมมากๆเลยที่ไม่มีที่ไหนมีเลยเนี่ยต้องยกให้ Cross to พัทยาเนี่ยนั่นก็คือนี่เลย
นี่เลยครับโอ้โอ้ชิ้นใหญ่มาก
เซตชาบู Mix Lover นะครับผมก็จะรวมไปด้วยนี่เลยเนื้อแล้วก็หมูแล้วก็เซตซีฟู้ดนั่นเองแล้วก็มีผักมีไข่มีทุกอย่างคือครบจบมากๆเลยไม่ต้องออกไปหาอะไรกินข้างนอกเลย
ใช่อันนี้น่าจะอิ่มมากอ่ะ
ใช่คือหลายๆคนนะแบบว่ามาพูลวิลล่าใช่ไหมอยากจะหาอาหารอร่อยๆกินเนี่ยบอกได้เลยสั่งได้เลยครับนี่ชาบู Mix Lover อ่าเรามีของคาวที่จัดเต็มขนาดนี้ไม่พออยู่แล้วสำหรับเรา
โน่น ของหวานข้างหน้า
ของหวานเดี๋ยวน่าจะพาไปดูมันหวานเหมาะกับหน้าของนัทมากๆเลย <laughs> นี่นะครับผมเซต Pink High Tea นะครับเป็นเซตเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมหวานเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เลย Pink High Tea ก็จะให้อารมณ์แบบชมพูสีชมพูดูสวยดูฟรุ้งฟริ้งดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือบอกได้เลยว่าเป็นวันที่ประทับใจสุดๆไปเลยนะครับสำหรับที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่ามีแต่เรื่องราวประทับใจเกิดขึ้นนะครับใครอยากเดินตามรอยเนี่ยก็มาได้เลย โอ้โห เมื่อกี้กินชาบูนะครับ คือเศษซากเนี่ยยังเหลืออยู่เลยนะคือ
อ่ะดูดิทุกคน
คือแบบยังไม่หมดเลย
เต็มหม้อเลยอ่ะ
ของหวาน
กินไหวไหมไหวดิไม่ไหวหรอแต่เขาไหวอยู่อะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ หรอ นั่นน่ะเขาป้อนที่เธอไหวจริงอ่ะนี่ผลไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม น่ารักน่ารักอย่างนี้เลย อืมของโปรดเธอเนี่ย <laughs> ไปทีไรชอบสั่งน้ำแตงโมตลอดเลย อืมมันเข้ากันนะอร่อยอร่อยอร่อยผมชอบ
เป็นไง
อร่อยอร่อยอร่อยชอบ
กินไหวไหมไหวดิไม่ไหวหรอ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs>
เป็นไง
มา เธอ
อะไร อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
พอพอ
อร่อยมาก
ไม่ต้องกินแล้วขอ
เดี๋ยวนะนะคือเขาไม่เคยกินอ่ะเว้ยจริงมันอร่อยอ่ะมันดี
โอ้โหย
อย่าเพิ่งให้เขามาเก็บนะ
<laughs> เอากลับบ้านดีกว่าไหม
จะเก็บเอากลับบ้าน
กินแค่นี้เองอิ่มแล้วเหรอ
อืมเขาอยากนอนแล้วอ่ะดูเวลาดิหกโมง
<laughs> หกโมงเย็น
ไม่ก็มาเที่ยวทีไรก็อยากนอนเร็วๆอ่ะไม่รู้เป็นอะไร
ยังนอนเหรอ
อืม
เดี๋ยวก็ได้นอน
เร็วไปนอนกันเถอะ
ยังไม่ถึงเวลาเลยรีบเหรอ
รีบเร็ว
อ่ะป้า
ไปนอนกัน
พากล้องขึ้นไปด้วยดิ
ไม่กล้องวางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบาย
The next morning.
นี่นะครับคือเราสั่งอาหารเช้ามาแล้วนะครับเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับแล้วก็เกาเหลา เราทานอาหารแบบ แบบเนี้ยขนมปังหรือว่า
ไข่ดาวอะไร
เออหรือแบบหลายๆอย่างอ่ะจนเบื่อแล้วไงเราอยากกินอาหารไทยบ้างที่นี่ก็มีนะครับรสชาติเราเคยกินที่กาญจนบุรีแล้วใช่ไหมคือถูกปากมากอ่ะอันนี้ก็ไม่น่าจะแพ้กันนะทุกคน
แล้วเออ ใช่
สั่งอะไรไหม
เอาเขาเหรอ ข้าวไข่เจียว
หมูสับ
หมูสับ <laughs> อ่าวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะแง่เสียใจจังเลย <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนที่แบบรู้สึกเสียใจไม่อยากกลับเลยอะประทับใจในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะแบบเป็นที่พักเนาะอีกอย่างเลยอาหารก็อร่อย อย่าลืมนะครับต้องมาเลยที่ Cross to Pattaya Oceanphere นะครับผมยังไงคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย